เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมอาคารกิติยาคาร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่สองโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ คณะสหเวชศาสตร์ วิทยาลัยพัฒนาศาสตร์ ป๋วย อึ๊งภากรณ์ คณะศิลปศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา วิทยาลัยโลกคดีศึกษา คณะเภสัชศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร รวม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ สี่ ด้าน ได้แก่ การพัฒนากำลังคนแห่งอนาคต เน้นจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษา เพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณค่าในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ทำให้ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการในระดับสากลจำนวนมาก ด้านการพัฒนาไปสู่การเป็นที่ทำงานแห่งอนาคต เน้นพัฒนาสู่การเป็นองค์กรธรรมาภิบาล และเป็นมหาวิทยาลัยต้นแบบในการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผ่านโครงการส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคม โดยรอบมหาวิทยาลัยด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมแห่งอนาคต ส่งเสริมการผลิตงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีคุณภาพสูง สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ โดยจัดโครงการบริการสังคมรูปแบบต่างๆ ทางด้านวิชาการ และบริการด้านสุขภาพแก่ประชาชน ปีที่ผ่านมา โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ได้รับรางวัลเลิศรัฐ สาขาการบริการภาครัฐในระดับดีเด่น ด้านการพัฒนาความร่วมมือเพื่ออนาคต มีนโยบายส่งเสริมความร่วมมือกับองค์กรชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการและวัฒนธรรม เพื่อให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้ไปสู่ระดับสากล เป็นการยกระดับศักยภาพทางวิชาการ ให้อาจารย์และนักศึกษาสามารถปฏิบัติงาน สร้างสรรค์ผลงาน และแก้ปัญหาในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิผล ปัจจุบันเปิดสอนระดับปริญญาเอก โท ตรี และประกาศนียบัตร ทั้งหลักสูตรภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หลักสูตรนานาชาติ และหลักสูตรออนไลน์ รวม สองร้อยเก้าสิบเจ็ด หลักสูตรนอกจากนี้ยังมีโควต้าพิเศษแก่นักศึกษาพิการในรูปแบบการรับตรง เพื่อสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ในเรื่องการลดความไม่เสมอภาค ภายในประเทศและระหว่างประเทศ อีกทั้งยังปรับปรุงทุกอาคารให้มีทางลาดสำหรับรถวีลแชร์ มีลิฟต์ ห้องน้ำ ที่จอดรถสำหรับนักศึกษาพิการ ทางเท้าที่มีพื้นผิวสำหรับนำทาง ติดตั้งสัญญาณเตือนสำหรับนักศึกษาหูหนวกตาบอด โดยปีนี้มีบัณฑิตพิการสำเร็จการศึกษาในโครงการนักศึกษาพิการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สิบสาม คน
เหมือนเป็นนางสาวปิยธิดา ท่าอิฐ